สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้เราจะมาเช็คพลังงานชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนะคะ เราจะกระโดดไปเดือนธันวาคมเลยว่ามาดูพลังงานชาวราศีพฤษภบ้างว่าในเดือนธันวาคมจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เรื่องใหญ่ข่าวเซอร์ไพรส์สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคม พลังงาน endings transformation rebirth แล้วก็ strength หมายเลข สิบสาม หมายเลข สิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ King of Fire Inspirational Choice ตัวเลือก การตัดสินใจ ความฝัน พลังใจ และก็ความตั้งใจ ชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมแน่นอนเลยนะคะ เป็นเดือนส่งท้ายปีธันวาคมปีนี้ สองพันยี่สิบห้า เป็นเดือนที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้สะสางอะไรเก่าๆเดิมๆ endings การจบ การถูกปลดปล่อย การเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายไปสู่อิสรภาพ freedom นะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง strength ความแข็งแกร่ง ความเชื่อมั่นและมั่นใจ เหมือนสิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวังกำลังเป็นพลังใจหรือว่าแรงบันดาลใจให้กับคุณได้เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในการวางแผน ต้องวางแผนใหม่ ต้องเริ่มต้นสะสาง แล้วก็เริ่มต้นที่จะแบบรับมือในปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็เริ่มต้นที่เหมือนกับว่าจะแบบถึงเวลาที่จะตัดอะไรออกไป สิ่งที่ไม่จำเป็นและสิ่งที่สำคัญนะคะ เชื่อว่านี่คือสัญญาณราชาไม้เท้าผู้ซึ่งมีความเชื่อมั่นและก็ความรู้ความสามารถ การคาดการณ์การวางแผนในอนาคตได้อย่างเป็นอย่างดี นั่นหมายถึงว่าราชาไม้เท้าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเป็นคนที่คาดการณ์ในในเรื่องของอะไรก็จะเป็นไปแบบนั้น เพราะว่าความเป็นผู้นำจะมีวิสัยทัศน์และก็การมองที่มุมมีมุมมอง แล้วก็ความแตกต่าง และนี่คือสัญญาณของการที่ชาวราศีพฤษภคุณถูกผลักดันและถูกกระตุ้นนะคะ ที่จะก้าวเข้าสู่ความแข็งแกร่ง เติมพลังให้กับตัวเอง เติมไฟให้กับตัวเอง และก้าวไปด้วยความมั่นใจ ก้าวด้วยความเชื่อมั่นในตัวคนตัวตนของคุณเองนะคะ ชาวราศีพฤษภ ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้กันนะคะ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งใดกำลังจะเข้ามาหาชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคม ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ ชาวราศีพฤษภ ใบแรกเลย Queen of Cups ราชินีถ้วย อย่างที่บอก Release เลยนะคะ สัญญาณบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคนะ ที่คุณต้องจบอะไรบางอย่างเพื่อกลับมา ใส่ใจสัญชาตญาณของตัวเอง ใส่ใจความรู้สึกของตัวเอง ใส่ใจความสุขของตัวตนของคุณเอง และเชื่อในสัญชาตญาณภายในของคุณที่กำลังนำพาคุณไป คุณกำลังเติบโต โยกย้าย เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ นี่คือ Temperance การโยกย้ายไปสู่ทิศทางเก่าๆเดิมๆไปสู่ทิศทางใหม่ของชีวิต เชื่อมั่นในความฝันของคุณค่ะ ราชินีถ้วย เชื่อมั่นในพลังใจและก็แรงบันดาลใจของคุณ คุณจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายหรือว่าเดินทางหรือว่าได้เคลื่อนย้าย energy ของตัวเองไปสู่สิ่งใหม่ๆ ความสุขใหม่ๆ Strength เกิดขึ้นอีกครั้ง คุณกำลังเปลี่ยนปรับตัวเองให้เป็นผู้นำ คุณกำลังปรับตัวเองให้เป็นพลังงานแห่งความ หยางและความหยินในตัวเดียวกันนะคะ ในคนคนเดียวกัน คุณกำลัง เปลี่ยนความอบอุ่นและความเป็นพลังงานของ ความความสุขของคุณ พลังงานของคุณกลายเป็นพลังงานที่จากที่คุณคุณอ่อนไหวมานาน ถึงเวลาที่คุณรู้ว่าตอนนี้คุณจะต้องแข็งแกร่ง ตอนนี้คุณจะต้อง ขอบคุณตัวเอง ตอนนี้คุณจะต้องแบบ action ตอนนี้คุณจะต้องรู้สึกว่า เหมือนพลังงานบางอย่างมัน มันเป็นการสะท้อนถึงความเป็นตัวตนของคุณในสองรูปแบบนะคะ สองรูปแบบสองพลังงาน เชื่อว่า คุณกำลังเติบโตไปสู่ความแข็งแกร่งที่มากกว่าเดิม เหมือนคุณกำลังสวิตช์พลังงาน เหมือนคุณกำลังโยกย้ายพลังงานของตัวเองไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็ความฝันหกไม้เท้า ความสำเร็จจริงๆ เชื่อว่าคุณมี speed ของตัวเอง คุณมีเป้าหมายความฝันของตัวคุณเอง แล้วคุณกำลัง control energy ของตัวคุณเอง เห็นไหมคะ พอ control ได้ พอ พอ control ได้ แล้วก็ได้นานมากขึ้น ใช้ระยะเวลาสักระยะสักพักหนึ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จ success ที่แบบปรับเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ของตัวเองใหม่ และก้าวเข้าสู่ความสำเร็จสิ่งที่พยายามมาจะเกิดผลลัพธ์ของความสำเร็จเกิดขึ้น เป็นเดือนส่งท้ายแห่งความพยายาม สู้และลุยจะประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าเป็นการเริ่มต้นตั้งต้นใหม่ในบางอย่างบางเรื่องบางความฝันที่คุณรอคอยและต้องการอย่ายอมแพ้เจ็ดเหรียญ และสิ่งที่สำคัญเหมือนกับว่า อะไรสิ่งที่เป็นความ success ความสำเร็จแล้ว มันจะต่อยอดไปสู่สิ่งอื่น มันจะมีการลงทุนในสิ่งอื่น มันจะมีการหันกลับมาที่แบบว่าคุณกำลังลงทุนกับตัวตัวเอง ลงทุนกับสุขภาพ ลงทุนกับการเงินตัวเอง หรือว่าลงทุนกับการที่จะได้เติบโตขยับขยายต่อยอดไปสู่ในทิศทางไหน เชื่อว่าจะมีเกณฑ์ขยับขยายและเติบโตสู่ความสำเร็จ success สู่การเงินสู่รากฐานที่มั่งคั่งและมั่นมั่นคงอุดมสมบูรณ์แน่นอนนะคะ ชะลอบางอย่าง เหมือนกับว่าชะลอบางอย่างในการใช้หลักการเหตุและผลมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น ราชาเหรียญ ใจเย็นมากขึ้น นิ่งมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น ช้าลง นะคะ เพราะว่าในปีหน้าก็เป็นอีกปีหนึ่งที่หนักหน่วงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเหมือนจะทำอะไรบางอย่าง จะตัดสินใจอะไรบางอย่าง จะดูอะไร จะรู้จักใคร จะ ไว้ใจใครไม่ไว้ใจ อันนี้ก็ต้องดูอย่างช้าๆและใจเย็นนะคะ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ราชาเหรียญคือความอุดมสมบูรณ์นะคะ อิสรภาพและเสถียรภาพในด้านของการเงิน การเติบโตความมั่งคั่งร่ำรวย ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น และเชื่อว่าคุณกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงและก็ความยุติธรรมบางอย่างนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ความคลี่คลายบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ คลี่คลายสู่สิ่งสิ่งที่แบบที่ใช่อ่ะ จากที่แบบรอคอยมานานแสนนาน เป็นสิ่งที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นแล้วนะคะ ความยุติธรรมจะเกิด สิ่งที่ถูกต้องจะเกิด แต่สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่ถูกต้องจะเกิดนั้น จะเกิดขึ้น ตามที่เรารู้สึกไหม เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง เราต้องยุติธรรมกับตัวเอง เราต้องสะท้อนอะไรบางอย่างในตัวเองกลับมาหาตัวเอง แล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นแน่นอน เจ็ดถ้วย เพราะอะไรก็ตามที่ ที่เป็นพลังงานของ The World ที่เป็นพลังงานของคุณค่าและความสำเร็จที่จะได้ไม่ได้มาง่ายๆ ทุกอย่างมีมี process มีกระบวนการในเรื่องราวนั้นๆ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณกำลังใช้ justice ใช้กระบวนการของความสำเร็จ success แล้วก็ความจริงและความฝัน ผลักดันให้คุณเติบโตไปสู่ทะเยอทะยานของความสำเร็จสู่อิสรภาพครั้งใหม่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ การโยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่ ปลดหนี้ปลดสิน มีอิสรภาพทางการเงิน การเวลา การเดินทาง หรือว่ามีอิสรภาพเวลา หรือว่าได้ทำในสิ่งที่ฝันและตั้งใจเพิ่มมากขึ้น มีจ็อบเพิ่มมากขึ้น หรือว่าทำได้เดินทางบ่อยๆมากขึ้น หรือว่าฟรีตัวเองมากขึ้นในเดือนธันวาคม หรือว่าอาจจะได้แบบเฉลิมฉลองโชคดีนะคะ สู่ ความสำเร็จทิศทางใหม่ๆของชีวิต ด้วยการแข่งขันด้วยความภาคเพียรของคุณทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จ หรือว่าได้รับของขวัญ Surprise Offer หรือตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าโปรเจกต์นั้นผ่าน แล้วก็รู้สึกว่าได้ผลตอบรับที่มีคุณค่ามากๆนะคะ ในในเงินที่ได้ งานที่ได้และเงินที่ได้ แล้วก็การเติบโตที่ได้เช่นกันนะคะ หก แล้วก็ห้านะคะ แล้วก็อัศวินดาบ คุณกำลังก้าวไปสู่สิ่งสิ่งใหม่ที่มีความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้น การเผชิญหน้า การเผชิญหน้า การวิ่งเข้าสู่ความสำเร็จและเป้าหมายของคุณเอง เพราะคุณรู้ว่า ว่าว่าเป้าหมายของคุณคือมอเตอร์ไซคันนี้ คุณกำลังวิ่งตรงไป คุณจะไม่ไปไหนเลย คุณจะไม่เลี้ยวซ้าย คุณจะไม่รีรอโอเออะไรเลย คุณจะวิ่งตรงไป เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณของความสำเร็จที่จะได้มาจริงๆนะคะ อะไรที่เป็นความฝันอันใหญ่ อันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นรถ ปลดหนี้ปลดสิน งานใหม่ คุณกำลังวิ่งตรงไปสู่สู่สิ่งนั้น คุณกำลังไปคว้าสิ่งนั้น และกำลังไปได้ทันด้วยนะคะ เหมือนว่าทันท่วงทีท่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณแพลนและกะวางแผนไว้ เพราะฉะนั้นคือการทุ่มเท ไม่ได้มาง่ายๆค่ะ อัศวินดาบคือความทุ่มเทมากๆ ทุ่มเททั้งทั้งการแลก แลกมาด้วยการเรียนรู้ แลกมาด้วยความอดทน แลกมาด้วยวันเวลา เพราะว่า มันหายเหนื่อย มันคุ้มค่ากับการรอคอย และมันหายเหนื่อยมากๆ ทุกคน ไม่ว่าคุณกำลังรอคอยในเรื่องของอะไรอยู่ นี่คือความสำเร็จ success นี่คือชีวิตใหม่ของคุณ เหมือนกับว่าบางอย่างจะเป็นคำตอบให้คุณในเดือนธันวาคม คำตอบในการตัดสินใจ ความกระจ่างบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือการได้ commitment surprise แต่งงานได้ออกเดท ชีวิตใหม่ ความสดใส ความสุข ความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ อาจจะแบบว่าอยู่ๆได้เดินทางและได้พบเจอเนื้อคู่ความรัก หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าใครบางคนกลับมาหาคุณได้เฉลิมฉลอง หรือว่าได้มีชีวิตใหม่อิสรภาพที่รอคอยนะคะ สวยงามมากๆ คือการรอคอยอย่างที่บอกค่ะ มันท้อมันล้ามันเหนื่อย แต่มันคือความสำเร็จแล้วก็ความสุขครั้งยิ่งใหญ่มากๆที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ทีนี้มาดูคำตอบ ขอยืนยันคำตอบค่ะ abundance ความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น recovery คุณจะฟื้นฟูในสิ่งสิ่งนั้น สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้นะคะ ถ้าคุณเชื่อ if you believe วันนี้สวัสดีค่ะ